สวัสดีครับ แฟน เอฟ ซี โค้ชสนธยางามแยะ มาพบปะกับคุณผู้ชมแฟน เอฟ ซี ช่อง YouTube วันนี้วันจันทร์นะครับที่ สิบแปด เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ครับเป็น อี พี ที่ หก ที่จะมาถอดรหัสคนสำเร็จทางช่องแห่งนี้ คุณผู้ชมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ที่จะให้โค้ชสนธยามาเล่าประสบการณ์จริงในการเทรด Forex นะครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศที่จะมาพบปะคุณผู้ชม คอมเมนต์ได้ครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมชอบแบบ อี พี หนึ่ง อี พี สอง หรือว่า อี พี ปัจจุบันโค้ชสนธยาพยายามที่จะพัฒนาทุกๆวันให้มันดีกว่าเมื่อวานนะครับ ช่วงนี้ก็ผ่านพ้นช่วงสงกรานต์ไทยหรือว่าปีใหม่ไทย คุณผู้ชมคงจะมีเป้าหมายที่จะใช้เข็มทิศที่จะให้เดินเข้าสู่เป้าหมาย โค้ชสนธยางามแยะหรือว่าโค้ชชาวนาขอเป็นอีกแรงใจหนึ่ง ขอเป็นอีกกำลังใจหนึ่งที่จะให้กำลังใจคุณผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาถอดรหัสของการเทรดทองคำในตลาด Forex เมื่อเช้านะครับทิศทางของตลาดทองคำก็ปิดทำการไปเมื่อเมื่อวันศุกร์ที่แล้วในสัปดาห์ที่แล้ว การเทรดของโค้ชสนธยาเนี่ยใช้กลยุทธ์วันต่อวันไม่มีออเดอร์ข้ามคืนนะครับไม่มีออเดอร์ข้ามคืนนะครับแล้ววิเทคนิคการลงทุนในตลาด Forex ใช้กลยุทธ์อะไรก็คือเราสร้างองค์ความรู้เองนะเมื่อเช้าตลาดเปิดประมาณตีห้าช่วงนี้ตลาดเปิดตีห้าโค้ชสนธยาก็เปิดไปไม้หนึ่งนะครับนะครับราคาเปิดมาที่ที่ปิดเมื่อวันศุกร์ก็คือราคาซื้อ หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับคุณผู้ชม พอเปิดตลาดมา ทิศทาง ทองคำ ค่อนข้างจะวิ่ง ขึ้นสูงมากครับคุณผู้ชมมาแตะไฮ หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบแปด นะ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เมื่อเช้า โค้ช สนธยาก็ปิดไปไม้หนึ่ง นะครับ แล้วณปัจจุบันตอนนี้ ราคาก่อนที่จะถึงเที่ยงวัน ก็เวลาประมาณ สิบ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณที่มาพบปะ แฟนช่อง YouTube ราคาก็ย่อตัวลงมาครับคุณผู้ชม ตอนนี้ราคาซื้อทองคำจากทำไฮสูงสุดเมื่อเช้า จากราคา เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบแปด แต่ไม่ผ่านแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ทองคำก็ย่อลงมาณราคาปัจจุบัน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ อยู่ในกรอบนี้ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ลงมาหลายๆรอบแล้ว ก็มีนัยยะสำคัญก็คือแนวรับค่อนข้างจะแข็งแกร่ง แนวต้านก็แข็งแกร่ง ทิศทางของทองคำ จะเป็นอย่างไรก็คือช่วงเช้าๆโค้ชสนธยา ก็จะวางแผนก่อนครับคุณผู้ชม โดยใช้เทคนิค ฝากเงินเอง สองถอนเงินเอง สามดูทิศทางแนวโน้มของ ราคาทองคำก็คือดูกราฟหัวใจสำคัญของการลงทุนในตลาด Forex ก็คือเราดูแนวโน้มของกราฟว่า ทิศทางของกราฟจะไปในรูปขาขึ้น หรือขาลงหรือว่าเป็นเทรน sideway งั้นพื้นฐาน นักลงทุน เราควรที่จะมาเรียนรู้ในเรื่อง กราฟเป็นในเรื่องเทรนสำคัญมาก แล้วก็ในหัวใจหลักของนักนักลงทุนก็คือ stop loss จุดตัดขาดทุน นะครับ นะครับ จุดตัดขาดทุน นะวิ่งอยู่ในกรอบนะ เพราะว่าส่วนส่วนมากผมจะ เทรดตลาด ตลาดอเมริกา ก็จะเปิดตลาดประมาณหนึ่งทุ่ม ครึ่งนะครับ เป็นต้นไป นะครับหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป ช่วงนี้ก็ การซื้อขายในช่วงเช้าๆไม่ค่อยเทรด จะเปิดออเดอร์ ถ้าไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่เปิดออเดอร์ ก็เป็นการวางแผนกลยุทธ์ที่จะไปเทรดในในตอนกลางคืน ลักษณะการเทรด วิธีการก็ไม่ได้เฝ้ากราฟ ไม่ได้เฝ้าจอ มากมายอะไรก็คือเรามีวินัยในเรื่อง การ การบริหารพอร์ตของเรา แล้วเราก็มามาดูแลในเรื่อง ความโลภในเรื่องการมีวินัย เราเทรด ตามกลยุทธ์ ที่เราวางแผนไว้ เพราะว่า จุดตัดขาดทุนสำคัญมากก็คือจุด stop loss ครับคุณผู้ชม เรายอมรับได้ว่าเราขาดทุนวันละเหรียญ นะครับส่วนกำไรเราก็เอาพอประมาณครับคุณผู้ชม นะครับเราเอาเอาก็คือกะว่าเรา ถ้ากราฟเดินทางไปตรงตามเป้าหมายของเราเครื่องมือถือก็ก็ปิดให้เราทันที แล้วถ้ากราฟไม่เป็นไปตามทิศทาง ที่เรากำหนดเราก็ยอม ยอมรับได้ ก็คือหนึ่งเหรียญงั้นการลงมือเทรดตลาด Forex ของโค้ชสนธยาก็จะหาความรู้ก่อน หาความรู้จากครูพลักลากจำจากตลาดจริงๆครับคุณผู้ชม นะครับจากตลาดจริงๆนะครับ จากตลาดจริงๆที่ที่เราเทรด นะครับช่วงเช้าๆเราไม่ได้เฝ้ากราฟเราก็ไปทำกิจกรรมอย่างอื่น นะเราเข้าออเดอร์เสร็จ ก็เข้าออเดอร์เสร็จมีจุด เข้าออเดอร์ที่ที่ได้เปรียบ ที่เรามั่นใจว่า ทิศทางของทองคำเนี่ย จะไปแนวโน้มขาขึ้นเราก็กด buy นะครับแล้วเราก็ตั้งกำไรตั้ง stop loss ตั้งจุด stop loss ว่าวันนี้เรายอมขาดทุน หนึ่งเหรียญถ้าทิศทางของกราฟไม่เป็นไปไปตามแผนการที่ว่าโอเคขึ้นมันอาจจะ ตีกลับก็เราขาดทุนแค่หนึ่งกำไร นะครับนะส่วนกำไรเราก็ สามต่อหนึ่งนะเราเอาบวกสาม สามเหรียญขาดทุนหนึ่งเหรียญ บวกลบคูณหารก็โอเคพอร์ตของเรา ก็ก็อยู่ได้อย่างยั่งยืนถ้าเราไม่มี stop loss นะมันจะมีผลกระทบทำให้พอร์ตของเราอาจจะสูญเสียไปก็ได้ สูญเสียเลยครับคุณผู้ชม งั้นถ้าเราเข้าใจ ตลาด Forex เนี่ย เราต้องเข้าใจว่าตลาด Forex เป็นเป็นตลาดที่มีความเสี่ยงสูงและก็มี ความผันผวนค่อนข้างจะสูงครับคุณผู้ชม งั้นหัวใจหลักของผมก็คือหนึ่งกลยุทธ์การวางแผนว่า เรายอมขาดทุนหนึ่งเหรียญเรายอมเอากำไรแค่สามเหรียญหรือสี่เหรียญตามความสมัครใจ ที่เราวางแผนวิเคราะห์ไว้แล้วว่า กราฟมันจะเดินไปถึง ถ้ามันเดินไปไม่ตามเป้าหมายโอเคเราเรายอมรับได้ เราเสียแค่หนึ่งเหรียญครับ แล้วเราก็ทำบ่อยๆซ้ำๆเป็นการฝึก เป็นการฝึกตามเราโชคดีเรามี การบริการที่ยอดเยี่ยมจากโบรกเกอร์ เราก็เทรดทุกวันถอนทุกวันเพื่อที่จะเอามาใช้จ่ายเป็นค่าอินเทอร์เน็ต เพราะว่าค่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจ่ายรายวันครับคุณผู้ชม ผมเทรดใช้ค่ารายวันค่าอินเทอร์เน็ตงั้นผมก็ได้กำไร สูตร สามต่อหนึ่งหมายว่ายอมขาดทุนหนึ่งเหรียญ เอากำไรช่วงนี้เพราะเป็นช่วงอนุบาลครับคุณผู้ชม เป็นเป็นช่วงที่เราต้องมาฝึก ในเรื่อง mindset ฝึกในเรื่องจิตใจฝึกให้ได้เทรดเข้าตามแผนที่ที่เรากำหนดไว้ แล้วเราก็เรียนรู้จากโบรกเกอร์ก็บริการโบรกเกอร์เขาก็จะมีวิชาการให้ฟรี แล้วเราก็เรียนจาก พี่ๆผู้มีประสบการณ์ ผู้ผู้มีประสบการณ์ในการเทรด forex มาประมาณสิบปี ห้า เจ็ดปี นะครับหรือยี่สิบปีผู้มีประสบการณ์งั้นเรา ก็ copy เดินตามคนที่เขาสำเร็จคนที่สำเร็จเขาก็คือหนึ่งเขามีวินัยเขาจะเทรดตามแผน เขาจะซื่อสัตย์ต่อตัวเองต่อตนเองแล้วเขาก็เวลาเปิดออเดอร์เนี่ยเขาก็จะดู ทิศทางของกราฟดูแนวโน้มว่า เป็นเทรนขาขึ้น หรือเทรนขาลงหรือว่าเทรน sideway เพราะกรอบการเดินทิศทางของกราฟเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอยู่สามเทรน นะครับเราก็ใช้ เครื่องมือ ไม่เยอะครับคุณผู้ชมก็อาศัยแนวรับแนวต้าน นะครับงั้นทิศทางกลยุทธ์การลงทุนสำหรับวันนี้ เราวางแผนเช้าๆนะในราคาที่ อาจจะมีแนวโน้มต้องมาพักตัวเพราะเมื่อเช้า ยังไม่ผ่านกรอบ หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบ นะมีนัยยะสำคัญแนวต้านนะครับงั้นผมก็ให้แนวต้านที่ สองพัน นะ สองพัน เนี่ยรอเตรียมกดกดเซลล์ แนวรับนะครับวันนี้ก็น่าจะ สบายๆเนาะเอาเอาแนวรับที่ ที่เพราะว่า แนวรับแข็งแกร่งมากครับรอบนี้ แนวรับแข็งแกร่งมากก็ หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบ อันนี้ก็คือแนวรับแนวรับที่เราจะเข้าซื้อ ถ้าเรากด เข้าซื้อในราคาที่ต่ำสุด กับเราขายในราคาที่สูงสุดเราก็ได้กำไรทั้งสองทิศทางทั้งขาขึ้นและขาขาลง นะครับอันนี้ก็คือกลยุทธ์ การลงทุนของโค้ชสนธยา นะครับทวนใหม่ก็คือสำคัญถอดรหัสของคนสำเร็จ อี พี ที่ หก สำหรับวันนี้ Stop Loss คือจุดตัดทุน ผมโค้ชสนธยาใช้ระบบ สามต่อหนึ่ง ขาดทุน หนึ่ง เหรียญกำไร สาม เหรียญ นะครับมี Stop Loss ทุกไม้ทุกออเดอร์ แนวต้านวันนี้ นะครับราคาทองคำอยู่ที่ หนึ่งพัน สองพัน ส่วนแนวรับ หนึ่งพันหกสิบ นะครับดูทิศทางแล้วสำหรับวันนี้แนวโน้มทองคำ น่าจะ ขึ้นนะครับนะงั้นก็ขอให้โชคดีมีชัย ในการเทรดวันนี้ แต่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้โค้ชสนธยามาเล่าประสบการณ์จริง ของการอัปเดตราคาทองคำ ประจำสัปดาห์ทุกๆวัน พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ